มาเต็มทน
บอกน้องเลยเว้ย
พญาชาติหักก็จ้องจ้องมองมองครับ
ไข่แตกอะไร
โอ้อนาถวาสนา พระโอรส
จะสินคันไหนไข่โอรส
กายปรากฏแสนยากลำบากหลาย
มึงดูให้ดีจะฟัน
เพราะ ศัตรูหมู่มารคอยทำลาย คิดจำใจจำจาก จำพราก ไกล ของ ได้เลิกจะออกจากฟอง
อย่ากระพริบตานะครับฉากนี้เป็นฉากสำคัญ
พวกศัตรูคอยดู ขู่ทำร้าย ดว
มึงเล็งไข่ไว้แม่
ง
ไข่แตกอะไร
ยังดี
เฮ้ยคนละไข่เฮ้ยคนละไข่กันนะ
ป้องกันกาย ต้องหนีตายเป็นเหยี่ยวทอง ด้วยทัน ที
ไอ้ไป ไข่แตกแล้ว
เสียงปรบมือต้อนรับพระเอกเนื้อนุ่มนมพรชัยครับ ฉากนี้เป็นฉากกำเนิดเกิดเหยี่ยวทอง กายสิทธิ์ครับ ทุกคนต่างตะลึงครับ กำลังจะเงื้อดาบจะฆ่าแต่เห็นรูปร่างของเหยี่ยวทองเกิดความหลงไหลรักใคร ดาบในมือเริ่มล่วงหล่นครับ ต่างทุกคนตะลึงครับเหมือนภาพที่หยุดนิ่ง จ้องมอง ภาพที่สวยงามของเหยี่ยวทองตัวนี้ บินล่อนผ่านไปมา โฉบเฉี่ยว สวยงามอลามตา มองไปมองมาทำให้เกิดความรักใคร่ ชอบพอ ทุกคนหลงไหล
หลงไหลแล้วหลง
เหมือนเกิดเวทมนต์ แม้แต่พญา ฉัตรหักครับก็ยังหลงละเมอ เมื่อมองเหยี่ยวทองยังไม่กระพริบตา เอ๊ะเอ๊ะนี่อะไรกันนักหนา
มันงามแท้วะ
เกิดมาช่างงดงามป่านี้
ทำไมเห็นแล้วมีอารมณ์ดีแท้วะ
ส่วนเจ้าจ่าแป้นจ่าปลูก มันทั้งสองคนก็จดจ้องมองไปที่เหยี่ยวทองครับ ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
ฮัน
ช่างแปลกประหลาดเหลือเกิน ท่านผู้ชมที่เคารพรัก ด้วยอานิสงส์ที่พญาเหยี่ยวทอง
เหยี่ยวรับรางวัล
เหยี่ยวรับรางวัลก่อน
เหยี่ยวใช่ไม่เป็นดอกมาให้ฉัน
จะ ให้เยาล้ำไปก่อน
ด้วยอานิสงส์ของพญาเหยี่ยวทองได้สร้างบุญกุศลจนกลับกลายไปเป็นเทวดา มาจุติที่เมืองของมนุษย์ครับเป็นเด็กที่มีบุญแต่ กรรมก็ใกล้ที่จะมาบังเต็มทน มองเสด็จพ่อ มองเสด็จแม่ รู้ตัวตนว่าข้า จะต้องมีภัยใกล้ตัว เสียใจเป็นยิ่งนักครับ ข้าจะต้องจากพ่อจากแม่ของข้าไป ไกลโพ้น เฝ้าแต่มองหน้าผู้เป็นบิดรมารดา
เกิดมามีบุญ แต่ กรรมมาบัง ศัตรูหน้าหลัง มากหลาย คงต้องตาย หากอยู่เมืองตน น้ำตาต้องหล่น โชคร้ายลูกลาแล้วขอลา บิดรมาดัง จากแดนดินไม้ ถมทับ กลับมาทดแทน โอเคครับมานะครับ
นกนี่กินกุหลาบเป็นอาหาร
นกเป็นสัตว์
ดินไม้ถมทับ กลับมาทดแทนเศร้าโศกสุดแสนปราศัย จำจากจรลาก่อนพ่อแม่จ้า เหยี่ยวทองขอลา อะไร
แสนเศร้าโศกเสียใจครับ
มันไปแล้ว
ทุกคน
อะไรวะ
ไม่รู้สึกตัวครับพญา
กู ไอ้เว้ย
ฉัตรหัก
ไหนมันอยู่ไหน
มันฝันไม่หลงลูกพี่
ไหน
อะไรวะ
เมื่อกี้ฉันเห็นไข่แตกบ้าฉันรอฟันอยู่นี่ ไหนมันอยู่ไหน
รอฝันหาอะไร
ไอ้ปูด
เฮ้ย
มันเสียงดังเจ้าจะจืนก่อน
อะไรเนี่ย
ไข่แตกเหี่ยววินหาย
ไข่แตกเขาเรียกไข่อักเสบ
ไอ้บ้า
คนละไข่กันอีกว่าอันนั้นมันไข่มึงอันนี้ไข่เจ้า
หากไข่กูเป็นไข่ดัน
เอาอีกแล้วกัน
ยังไง
เจ้ายังไม่ตื่นเหี่ยวหายไข่แตก
จ้ะ
มึงไปเอาหลานกูมา
หลานแกนะ
เร็วๆเข้า
ไหนล่ะ
เร็วๆเร็วๆว่าเป็นโอกาสดีเหี่ยวมันหายไปแล้ว หลานของฉันจะมาแทนที่ใครโอ้ท่านจะรู้ได้ยังไงวะ
โอ้ดูมึงถือหลานดู
มาแล้ว
ไป
เอาทำไมเอี้ย
จะเอาไปแทนที่ใคร
ไหนล่ะ โอ้มีการใส่พาน
นอนนิ่งๆนะลูกนะ ขอเดชะพระองค์ท่านผู้เจ้าข้าทรงตื่นจากบรรทมเถิดพระเจ้าข้า
อ้าว ฮะ
พระองค์ท่านพระเจ้าข้า
ราชโอรส
ถึงเวลาไข่แตกบัดนี้ โอ้โหติดกันเอา
อ้าวดู
ดี
หัว
เอาแล้ว
เดี๋ยวฉันแก้ให้
โอ้ยกูเคยติดโป่งทำไมคนก็ติดกันได้
โอ้ยจังไรใหญ่
ช่วยเจ้าหน่อย
คน เขารักกันเขาก็ต้องติดกัน
โอ้ย รักคักรักแม่
เขาบอก
อ๋อ
นะโห
มันไม่ติดกันอะไรดอกมันติดกันเส้นงอก
ไอเวนเขาเคยพุ่งหัวพันกัน
เอาไปเกาะทางนู้นนี่กูเว้นกลับ
โอ้ยแล้วชวดไปเถอะ
แม่พูดนิดก็งามตาหลวมกันลอยขาดเลย
เลยลิง ไอเป็นแฝดสยามไปละ
แกอย่าดิ้นแม้ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งเกาะวะ
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวฉันมา ถอดเลยอ่ะองค์หญิง
ถอด มันติดยอดดอกกันนั่น
ตกลงขององค์หญิงหรือของใคร ฮะไม่น่าเป็นไปได้ฝาบาทจะใส่
ไอ้อากิน อันนี้ของเจ้า
ราชโอรส
ราชโอรสของเสด็จแม่
ราชโอรสของเสด็จพ่อ
โอ๊ยตายแล้ว
ช่างน่ารักน่าชังเหลือเกิน
จากจริงๆไหมคะ
นั่นเห็นไหมเล่าท่าน
ตัวนี้แหละ
เป็นตัวนี้ฉันไม่เอาละ ยอม ไม่อยากมีลูกแล้ว
โหราศาสตร์เนี่ยได้ทำนายทายทักว่าราชโอรสของเราเนี่ย จะออกมาเป็นไข่คาบแรกคาบที่สองก็จะเป็นพญาเหยี่ยวทองคาบที่สามก็จะกลับกลาย เป็นราชโอรสนพดลแต่เห็นไหมล่ะ หมอดูคู่กับหมอเดา
ก็เห็นไหมล่ะพะยะค่ะอีวันที่โหราศาสตร์ทำ นายทายทักอีวันนั้นรีบทายแล้วก็รีบหนีไปโดยที่ไม่สั่งไม่ลาพะยะค่ะจะเชื่ออะไรได้ก็โหราศาสตร์พุทธเจ้าค่ะ
ใช่
โอ้ย
ทำนายทายทักไม่แม่นเลยไม่กล้าสู้หน้าเรา
อะไรสิ
รีบ เดินทางกลับบ้านไปเลยนี่เห็นไหมไม่ต้องเป็นเหยี่ยวทองเลยเนี่ยอยู่ๆจากฟองไข่ก็กลายเป็นราชโอรสน้อยน่ารักน่าชังเหลือเกิน
ตอนนี้องค์หญิงและองค์สุวรรณก็ได้ประสูติมาเป็นราชโอรส
เอ้า แล้ว
แต่ว่าน้องสาวของกระหม่อมฉันธนา
ฉันธนา
ก็ประสูติเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
ไปตามมาขึ้นเฝ้าฉัน
พระเจ้าค่ะ
ความจริงเหรอเนี่ย
ธนา ฉันธนาน้อง
ฟาบาท แกอยากรู้ความจริงไหมตอนแกรับพวกฉันทำอะไร
32เลยเพคะ
เอาเฮ้ย
ความจริงอะไร
แกทำอะไร
ฉันไม่ลักลับแกดอก แกอยากรู้ไหมล่ะ
ฉันอยากรู้
แกไปขอแม่น้ำหนึ่งเปิดกล้องวงจรปิดเถอะ จะเขาถ่ายพวกเองอยู่ด้วยนะ
เออ
วงจรปิดบ้านเนี้ยนะ
ใช่
ใช่16ตัวอ้อมบ้าน
16 ตัววันนั้นกูไปดูแล้วบนข้างบนเลย
เออ
ดูทุกมุมเลยตรงไหนเดินตรงไหน
เออป้าอะไรไหม
ปะคนเฒ่า
เฮ้ย
ไปเยี่ยว
จริง
เถ่าในไข่
ไปเยี่ยวอยู่ตรงไอ้ที่เยี่ยวผู้ชาย
พระองค์ท่านพระยาค่ะ น้องสาวของกระหม่อมทัตนาคลอดลูกตัวใหญ่เลยเกิดแผลอักเสบไปหาหมอ
โอ้อะไรจะขนาดนั้น
ไม่เป็นไรแล้วพะยาค่ะตอนนี้ปฐมพยาบาลมาซะก่อนพะยาค่ะ
แล้วจะขนานนามราชโอรสของเราว่าอย่างไรดีเพคะ
เอางี้แล้วกันราชโอรส จากมเหสีฝ่ายขวา องค์โตของเราเสร็จพี่จะขนานนามว่าราชโอรสชัดชัย
ทรงพระพิงมากพะยาค่ะ
ใช่
ชื่อพ่อจริงๆหลานชายฉันหลานชายฉัน
เข้ากันดีอยู่
ส่วน ราชโอรสที่เกิดจาก ฉันธนามเหสีฝ่ายซ้าย ถ้างั้นฝากไปตั้งชื่อได้ไหม
ไม่เป็นไรพะยะค่ะเดี๋ยวก็ให้เขาตั้งเองให้กระหม่อมตั้งชื่อก็คงจะไม่เพาะขนาดเจ้าของก็ชื่อแหลมอยู่เว้ย
เดี๋ยวฉันจะฝากชื่อไปแล้วให้ท่านไปตั้งให้
พะยะค่ะ
ฟาบาทนางสนมแกเอาปากมาไหมนี่หึ
ราช มันพูดเป็นไหมล่ะ
จ๊ะมันนั่งอึมปึกอยู่เนี่ย มึงไม่คิดจะพูดอะไรกับเขาสักคำ
ก็มึงไม่พูดกับกูกูจะพูดกับมึงได้ยังไง
มึงไม่ต้องรอให้กูพูดมึงพูดกับใครมึงก็พูดไปก่อน
บ้าพูดคนเดียวก็ว่าบ้าหรอวะ
ราชโอรสเกิดจากฉันทนาฝ่ายซ้ายข้าพเจ้าจะขอตั้งชื่อว่าราชโอรสฉัตรแก้ว
ฉัตรแก้ว ฉัตรชัย
ฉัตรแก้ว
โอ้ยฟังดูแล้วเพราะหูมากพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันฝากด้วย ดูแลราชโอรสฉันเป็นอย่างดีทีเดียว
ไอ้แป๊กอะไรเอาราชรถไปดูแล
เอาไปเลี้ยง
ทรงพระองค์เข้าประทับพระยาค่ะ